ทางรัฐบาลนะครับก็มีการเดินหน้า สิบ มาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะมีคนได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งจากสถานการณ์ความผันผวนของราคาพลังงานนะฮะ แล้วก็เรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะฮะที่ค่อนข้าง ยืดเยื้ออยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อ ต้นทุนการผลิตและก็เรื่องของการขนส่งสินค้าและบริการต่างๆค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนก็จะสูงขึ้นนะครับ ทางรัฐบาลเองก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการเร่งด่วนบรรเทาผลกระทบ จากราคาน้ำมันนะฮะ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มเติมมาจากนโยบายต่างๆก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าต่ำกว่า สามร้อย หน่วยจำนวน ยี่สิบ หลังคาเรือนจะได้รับค่าส่วนลด เอฟ ที นะฮะ เป็นเวลา สี่ เดือนด้วยกันอย่างที่สองก็คือนายจ้างและผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนจะได้รับการลดเงินนำส่งจากร้อยละห้าเหลือร้อยละหนึ่งนะครับ สำหรับการนำส่งในงวดเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะครับ สาม เดือนด้วยกัน สาม ครับ เกษตรกร เก้า ล้านคนจะได้รับประโยชน์จากการแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยแพงและปุ๋ยขาดตลาด แล้วก็เรื่องของปัญหาอาหารสัตว์ด้วยครับสี่ ผู้ใช้ก๊าซหุงต้มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคนจะได้รับวงเงินเพิ่มช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะฮะ ห้า ครับ ผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคนจะได้ลดเงินนำส่งจากร้อยละเก้าเหลือร้อยละ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สำหรับงวดเงินค่าจ้างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน จะได้รับส่วนลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล ห้า บาทต่อลิตร เป็นจำนวน ห้าสิบ ลิตรนะครับ เวลา สาม เดือน เจ็ด ครับ ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะฮะ ได้รับส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือนครับ ผู้ขับแท็กซี่ที่อยู่ในโครงการลมหายใจเดียวกันจะได้ซื้อก๊าซในราคา สิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัมนะในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เป็นเวลา สาม เดือนด้วยกัน เก้า ครับ จะมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตรครับ และ สิบ ครับ จะคงราคาการขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ก็เป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลได้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ เอามาฝากกันนะครับ สิบ มาตรการบรรเทาความเดือดร้อนนะฮะ เป็น เรื่องเร่งด่วนเลยทีเดียวนะครับ